สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ช่องมีตังกับโปรทิ Channel นะคะ
Channel
วันนี้นะคะเราจะมาทำแกงคั่วปลาทูเทียนใส่ใบรากันนะคะ
น่าอร่อยไหม
นี
น่าอ่ร่อยไหมลูก
ไปทำกันเลยค่ะ
อร่อยไหม อือหืออร่อย ตะกี้เราใส่ กะทิ ใส่เครื่องใส่เคยใส่ลงไปแล้วทีนี้ต่อไปเราจะใส่ใส่ปลาเออ เราดีใส่ปลาแล้วครับ อืม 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 เดี๋ยวมาปรุงรสกันเลยครับเราใส่น้ำตาเอาน้ำปลา อืม เออ เออ เก็บไปกับเด็ดไปเลยครับ เด็ดแล้วขึ้นแล้วแล้วครับเออ อืม เต็มหมดเลย พอ หาอย่างห้อมมีน้องเออเดี๋ยวเราใส่ไม่ได้ดิ โอ้ยน่ากินอย่างแรงวันนี้อาหาร โอ้ยยอด อืม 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 เราใส่ไม่ได้ครับ มันน่าอร่อย กับข้าวร้อนๆอาหารบ้านเราด้วยแล้ว เสร็จแล้วครับผม เราจะตักใส่ถ้วยแล้ว อืม ตัว น้ำ อ่ามันน่าร้อยนี่พี่น้องเละเทะนี่ ปลาอะไรต่างตัวลาหาเลยวัวก็มีห้างก็มีไอ้ยา อืมน่า เจี๊ยะ ว่าลูกน่าเจี๊ยะ น่าอร่อยลูก
อ๋อ น่าเกลียดน่าอร่อย
อร่อยลูกเอากินเลย
เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ
อ่าเรามากินกันเลยครับ
อย่างแรกเลยนะคะคุณปู่จะตักน้ำกินก่อนเลย
น้ำเลยผู้ชอบอ่ะ
น่าจะเผ็ดน่าดูเลยเพราะใส่เครื่องแกงคือเยอะมาก
โอ้โหแกงช่วยต้องก็ลุยอยู่นะ น่าร่อยเลย
อยากจะลองชิมต้องระวังก้างด้วยนะ
ไม่ไม่ดีอะไรนะกลางอ่ะ
เนี่ยน้องเนี่ยน้องซับๆให้มัน
ปูกินเลย ขอปูเลย
ไม่เนื้อเนื้อปูมีแต่น้ำ
น้ำก่อน ก็ปูกินเลยครับ คำแรก
โอเค
ขมือบไปเลย
กำมับ
อืมโอ้น้ำร่อยมึง
นี่นะคะกินกันเลย
กินเลยครับ
อืม
เพื่อ แม่ร่อย
เออ
ร่อยไหม
แซ่บ
อุ้ยอ่ะ เดี๋ยวจ้ะ
ร่อยไม่ร่อย
เดี๋ยว โอ้กินละคำ
กินต่อเลย อีกคำหนึ่งนะคะรอปู่ด้วย นี่ บรรยากาศคือดีมากนะคะแสงเรียงตาค่ะ
น่าอร่อยลองกินเลยครับ
กินกันเลย
กินกันเลย ปึ๊บ อืม
อือฮึ ได้ไม่ได้
อร่อย
ได
อร่อย้จังโอ้
จัง
ก็อย่างไรเหรอไปดี
เออแกงเนี่ยแกงคั่วนี่มีความ เผ็ดเผ็ด
มันมัน
มันมันเออใช่
น่าอร่อย
น่าอร่อยจริงๆนะคะ
อร่อยจริงๆอ่ะ
คือดือเลยอ่ะทุกคนคือดือมากอะค่ะแบบ
แซ่บ
เลิศเลยอ่ะเลิศ
ตึงรส เขือก็ตึง
น้องอยากถามว่าคือดีนี่แปลว่าอะไรเหรอ
ฮะ
คือดีเอ๊ะ คือดื้อ คือดื้อแปลว่าอะไร
ไม่รู้ โอ้เจียมโตก็รู้
คือดื้อก็แปลว่า คือดีนะคะ
อ๋อ
เป็นคำภาษาตัวแม่จะแคร์เพื่อ กินกันต่อเลยค่ะ
เออ
ลองกลางอ่ะ
อืม มันกลางไม่พูดกลัวเมื่อไรกลัวหนุ่ยแล้ว บางเมื่อแต่หนุ่ยนี่ ทำไง ปึ๊บ ร้อยนี่ทุกปากจริงรู้อันนี้ปูทุกปากอะไรเลยแข่งปลานี่ อื้อ
แกงปลาปลาตะเพียนเนาะ
ปลามันร้อย
จ่ายมันร่อยจริง
จริง
โอ้ย อาหารคือ
โอ้อ่าน อ่านคนตาย
อาหารพื้นบ้าน
อ่านพื้นบ้านอ่านคนตาย
ต้องเผ็ดเท่านั้นเลย
ต้องเป็ด ต้องเกลือต้องพริกต้องขิง
เทง ถึงเครื่องถึงเคยถึงพริกถึงไร
ไม่ไม่ได้
ต้องถึงฉาย
พร้อมหมด
เบียร์ก็ต้องถึง
อืม
ว่านก็ไม่ต้องว่านขนาดนั้นก็ได้แต่ว่า เผ็ดเดี๋ยวต้องถึง
โอ้ อืมอิ่มไหม อิ่มไหม อะไร
อิ่มแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกด
ไลค์
กดติดตามกดแชร์ให้มันตังกับ
ปู่ถิตด้วยนะครับบ๊ายบาย
ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ก็พบกันอีกอีก
อีพีหน้า
เดี๋ยวอีกทีก่อน
<laughs>
ไม่รู้
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อืม ก็คือ ก็อย่างแรงก็จริงๆเรากว่านี้ ทุกปากเหรอ อืมทุกที่ครับ บ๊ายบาย ก็ผมขอร้อยเริ่ม